เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยช่วยบอกผมทีตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะฮะอันนี้นะอันนี้เป็นเพื่อนๆนะครับชาวเิสเยนวยกันนะครับสวัสดีครับคนนี้ชื่อลืมชื่อชื่อหยกอีกคนนึงอ๋อคนนี้ชื่อหยกโอเคพี่ชื่อพี่หยกพี่หยกเมยนะครับเฉยเมยนะครับชื่อหญิงนะครับแล้วเพื่อนสองคนครับหันหน้ามาหน่อยครับคุณชื่ออะไรครับเองไงชื่ออะไรอ่ะไม่ระเบิดโรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ตใช่ไหมโรเบิร์ต ผมชื่อเคนครับรเคนรเดชเคนเคนเคนคือคนถ่ายครับนี่อ่าด,ดูดูนะหล่อมากอันน,อกอนนี้แหละสวยมากอันนี้ถึงอำเภอปายจริงๆเคนที่นี่จริงด้วยครั้งที่เคนมาไม่เคยโอ้ผมพระเจ้าที่นี่แหละที่เรียกว่าถึงอำเภอปายจริง น้องๆอีกาไม่เอาโหอันนี้คือเนี่ยแหละเอาไปโพสในเฟซบุ๊กให้เพื่อนๆมันรู้สึกแบบทไมไม่มาวะไอตอนที่ตอนที่เรามาปลายครั้งที่แล้วนี่มันแบบมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะเรามาอยู่ปลายกันนะครับอันนี้ที่ปลายครับที่ปลายครับอันนี้อันนี้ที่กับพี่หมูใช่ครับ่ไม่อ้วนเลยหมูแคะครับหมูแคะ อ๋อหมูนี้เราก็ถือว่าอยู่จุดที่สูงมากๆบนอันนี้คือถึงอำเภอปลายจริงๆถ้าใครที่ยังมาไม่ถึงที่นี่ก็แสดงว่าไม่ถึงปลายตอนแรกคิดว่าไปปางอุ๋งถึงจะเรียกว่าถึงปลายคิดผิดแล้วฮะสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับมันช่างสุดยอดมากเลยครับนี่คือจุดสุดยอดของปลายนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรารอคอยมาตลอด24ปี ต้องถ่ายเอาถ่ายให้คนอื่นเขาอิดชานะครับว่าโหเนี่ยอย่างนี้เลยได้ยินเสียงลมไหมเสียงลอมอะไรทีเดียวอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยสวยมากสวยมากเกิดมาไม่เคยขึ้นมาสวยขนาดนี้นี่คือป่าไม้หนึตทะเลหมอกมอทะเลหมอกมอป่าไม้เดียวกันเลยทีเดียวนะครับ <c oughs> ป่าไม้เดียวกันไม้ป่าเดียวกันนี่ะครับนี่คือ

โอ้กลางเต็นขึ้นมาบนนี้20เองตรงกลางนี่คือโอ้ยถูกมากเลยเป็นบ่อน้ำอายุวัฒนะลองกินดูสิถ้าใครได้มากินแล้วเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผมเอาเลยเอกเอกใครได้มาแล้วกินเนี่ยจะอายุยืนเป็นร้อยร้อยปีจริงเหรออนะครับคอยดูนะครับบนทิ้งเลยคืนเนี่ยกืนไป็เรียบร้อยกินเหรอผมจะอายุยืนเป็นร้อยร้อยปีเค้นบ้างดิเค้อบ้างเคนลองบ้างครับเคนลองบ้างครับ ครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับเป็นบ่อน้ำอายุวัฒนะมึงกลือนไปหรือยังครับมึงกลืนครับอ๋อกูกูก็ได้กูก็จะหลอกมึงให้มึงเกลือนมันมันเป็นน้ำตะไค้นะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับอ